สวัสดีครับ วันนี้ผมมี แอปมาแนะนำนะครับ แอปสำหรับ ใช้ในการโพสต์เพื่อสร้างรายได้เสริมผ่าน เทคโนโลยีบล็อกเชนนะครับโดยการ รับรางวัลผ่านเหรียญ Steem นะครับ ซึ่งก็เป็นแพลตฟอร์ม เป็นแอปที่ใช้งานง่ายมากๆนะครับ ก็เลยเอามาแนะนำให้ ทุกคนได้รู้จักกันนะครับ ก็ จริงๆผมทำคลิปนี้ไปแล้ว ผมอัดคลิปนี้นะครับ ผมเพิ่มเสียงเข้าไปแล้วแต่เสียงมันไม่เข้านะครับ แอปนี้นะครับ มันชื่อว่า Playsteem นะครับ ก็หน้าตาประมาณนี้นะครับ ก็ใช้งานง่ายนะครับ ง่ายมากๆนะครับ ก็ สามารถดาวน์โหลดมาติดตั้งได้ครับ ตอนนี้มันยังไม่มีใน Play Store นะครับ ก็ภายในแอปก็จะมี นี่นะครับ ก็คือตรงนี้เป็นฟีดนะครับ ตรงการตั้งค่าตรงโปรไฟล์ของเรา เราก็สามารถแก้ไข ได้นะครับ ตรง TH นะครับ ตรง สามารถแปลภาษาไทยเราได้นะครับ แล้วก็ ส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะตั้งค่ามาให้อยู่แล้วนะครับ เราก็แทบจะไม่ต้องตั้งค่าอะไรมากนะครับ แค่ติดตั้งล็อกอินเข้าใช้งานนะครับ ใช้ User แล้วก็ใช้ Post Key ในการเข้าใช้งานก็เท่านี้ก็ใช้งานได้แล้วนะครับ ก็หน้าตาเขาก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการ setting การตั้งค่านะครับ ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากมาก นะครับ ก็เดี๋ยว มาดูกันต่อนะครับ ฝั่งซ้ายสุดนะครับฟีดนะครับ ก็คือหน้าที่เราเอาไว้ ดูนะครับ ผู้ที่เราติดตามอยู่นะครับ ใครที่ลงโพสต์มาใหม่ๆ เราก็สามารถดูได้นะครับ แล้วเราก็สามารถเลือกดูนะครับ ตามชุมชนที่เราเลือกได้ด้วยนะครับ เราจะเลือกดูชุมชนไหนก็ได้นะครับ ชุมชนไทยของเราก็มี แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเราไม่ได้โพสต์ ในชุมชนกันเท่าไหร่นะครับ ส่วนใหญ่จะใช้แท็กในการค้นหากันนะครับ ก็ใช้แท็กไทย THAI นะครับ แล้วก็แท็ก Thailand นะครับในการค้นหาพวกเราคนไทยที่โพสต์อยู่นะครับ ก็สามารถกดแท็ก พวกนี้มันก็จะขึ้นฟีดมาให้นะครับ แล้วก็จะมี ในส่วนของ การที่เราจะเลือกอีกนะครับ กองว่าเราจะเลือกข้อความที่โพสต์ที่เพิ่งโพสต์ใหม่ๆนะครับ Create นะครับ แล้วก็โพสต์ที่กำลังฮิตอยู่ในตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับฮอตอยู่กำลังตอนนี้ ก็โพสต์ที่กำลังเป็นที่นิยมอะไรมานี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโปรไฟล์ของเรานะครับ เราก็สามารถ add account เพิ่มเข้าไปได้นะครับ นะครับ เราก็สามารถจะ ค้นหานะครับข้อมูล นะครับที่ เราต้องการได้นะครับ อย่างเช่น ผมทดลอง search หาน้องสาวนะครับจุฑามาศดูนะครับว่าสามารถ หาเจอไหมนะครับ ก็น้องน่าจะยังแบบโพสต์น้อยอยู่นะครับ การค้นหาก็เลยยังไม่โชว์นะครับ ก็จะลองเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นดูบ้างนะครับ อย่างผมก็จะลองใส่ชื่อพี่สาวผมดูนะครับ ก็คือ นารีบูลนะครับ ลอง search มันก็ขึ้นมาให้นะครับ ก็เนี่ยมีประวัติโชว์มาให้เห็นนะครับ ก็ เราสามารถค้นหาข้อมูลได้ด้วยนะครับ แล้วต่อไปนะครับ นี่ก็จะเป็น ภาพ เป็นตัวอย่างโพสต์ของ คุณนารีบูลนะครับที่โพสต์ไว้นะครับ ก็หน้าตาจะประมาณนี้นะครับ มันก็จะมีนะครับ เมนูให้เราลูกเล่นมากมายเลยนะครับตั้งแต่ซ้ายสุดเลยนะครับ กดโหวตนะครับ แล้วก็มี 140 เนี่ยคนที่มาโหวตนะครับ แล้วก็ 2 มีคนมาคอมเมนต์ นะครับ เราก็สามารถแชร์ออกไปได้ด้วยนะครับ มีแปลภาษานะครับ แล้วที่เจ๋งมากๆเลยก็คืออ่านให้เราฟังได้ด้วยนะครับ เราสามารถคลิกที่รูปลำโพงแล้วเพื่อให้อ่านให้เราฟังได้ แล้วเมื่อกี้ที่มันโชว์ขึ้นก็คือเราสามารถปรับให้มันอ่านช้าหรืออ่านเร็วก็ได้ด้วยนะครับ มัน น่าสนใจมากๆเลยนะครับสำหรับแอปตัวนี้ ครับตรงหน้านี้นะครับก็จะเป็นรูปกระดิ่งนะครับ การแจ้งเตือนนะครับ ก็จะมีไอคอนนะครับที่เป็นบั้งๆนี่นะครับ เหมือนยศทหารเนี่ย มันก็คือคนมาโหวตให้เรานะครับ ส่วนที่เป็นรูปข้อความก็คนมาคอมเมนต์นะครับ ที่เป็นรูปแอดก็คือเขาอ้างอิงเรานะครับ ส่วนที่เป็นรูปคนเนี่ยก็คือคนมาติดตามเรากด follow เรากดติดตามเรานะครับ แล้วก็มีอะไรอีก ก็คงจะประมาณนี้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมีประมาณนี้แหละนะครับ ก็จะมีรูปไอคอนขึ้น รูปหน้าโปรไฟล์ของคนที่มากดโหวตคนที่มาอ้างอิงเรา คนที่มาคอมเมนต์เราขึ้นมาให้ด้วยนะครับ ดีนะครับ ดีมากๆ แล้วก็ด้านขวาสุดก็คือระยะเวลานะครับ ทีนี้ผมก็อันนี้หน้าโปรไฟล์ผมนะครับ ไอ้รูปเครื่องหมายดินสอเมื่อกี้นะครับ เป็นการทดลองเขียน อันนี้ก็จะเป็นรูปโปรไฟล์เรานะครับ บอกรายละเอียดเกี่ยวกับ เรานะครับ ว่ามีโพสต์อะไรของเราไปเมื่อไรนะครับ คนมาโหวตแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ลองเข้าไปเล่นดูได้นะครับ ง่ายๆ ดูดี นะครับ ตรงนี้ก็เป็นกระเป๋าตังค์นะครับ อันสุดท้ายเลยนะครับ ก็เกี่ยวกับเรื่องของ รายรับของเราว่ามีใคร ได้รางวัลจากส่วนไหนบ้างนะครับ จากคนให้ จาก มีการ power up หรือมีการแลกเปลี่ยนเหรียญอะไรเงี้ยมันก็จะมีรายละเอียดบอกนะครับ แล้วก็สามารถกดเคลมได้นะครับ Steem เดี๋ยวผมกะจะมาลองวันนี้นะครับ เดี๋ยวผม จะมาลอง power up ผ่านแอปนี้ดูนะครับว่าจะยากง่ายยังไงนะครับ เดี๋ยวจะมาเล่าสู่กันฟังอีกที นะ ก็จะประมาณนี้สำหรับเมนูการใช้งานเบื้องต้น เดี๋ยวเรามาลอง โพสต์ผ่านแพลตฟอร์มนี้ดูนะครับ อันนี้ผมก็ลองใช้เสียงในการพิมพ์แล้วนะครับ ผมชอบมากๆเลยนะครับ ที่นี่ใช้เสียงพิมพ์รู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยเพี้ยนนะครับ ตัวแรกอันแรกเลยเราก็สามารถจะเลือกได้นะครับ ว่าเราจะโพสต์ไปที่ชุมชนไหนนะครับ เราใช้ชุมชนไหนโพสต์อะไรประมาณนี้เลือกนะครับ เราก็สามารถอันนี้ผมก็ไปก๊อปมาวางเลยนะครับ จริงๆผมพูดนะครับ พูดพิมพ์เอานะครับ แล้วก็ผมก็ลองคัดลอกไว้ก่อนกลัวมันหายนะครับ แล้วก็มาวางลงนะครับ จากนั้นเราก็เพิ่มรูปภาพนะครับ ก็สีแดงเป็นการกดเพิ่มรูปภาพนะครับ แหม ตัวมันก็เล็กๆผมก็มองไม่แน่ใจว่าเป็นรูปอะไรนะครับ ตาก็ไม่ค่อยดี ครับ เพราะว่าจริงๆผมอัดผ่านหน้าจอโทรศัพท์นะครับ แล้วก็ใช้ไมค์เสียบแต่ดันเสียงไม่เข้านะครับ ผมก็เลยต้องมาแก้ไขด้วยการอัดเสียงตามทีหลังนะครับ ก็อาจจะไม่ได้รายละเอียดอันนี้ก็เป็นการเลือกรูปนะครับ จากแกลเลอรี่จากรูปภาพนะครับ แล้วก็ยกเลิก เราก็สามารถค้นหาเลือกรูปภาพของเราที่เราถ่ายไว้นะครับ ในโทรศัพท์ได้เลยนะครับ โดยการ จะเอารูปไหนนะครับ เราก็สามารถกดค้างที่รูปนั้นแล้วก็กดคำว่าเลือกได้เลยนะครับ นี่นะครับ ก็ขวามือบนสุดนะครับ ใกล้ๆกับจุด3จุดนะครับข้างบน เรากดเลือกรูปภาพเสร็จแล้ว เราก็สามารถกดเลือก รูปนั้นนะครับ ก็ สามารถเอาเข้ามา เบื้องต้นนะครับ ผมก็จะใช้วิธีการเล่าก่อนนะครับ คือเราก็มาดูรูปภาพโดยรวมของเราก่อนนะว่ามีรูปอะไรบ้าง แล้วก็เราก็เอามาเล่า เอาเสร็จแล้วเราก็ค่อยมาแทรกรูปภาพทีหลังนะครับ หรือใครจะแทรกรูปภาพแล้วก็เล่าก็ได้นะครับ แล้วก็เราก็พรีวิวดูข้างหลังดูข้างล่างนะไม่ใช่ข้างหลังข้างล่างได้นะครับ ว่าเราไปถึงไหนอะไรยังไงนะครับ อันนี้ผมก็ใช้วิธีการ ทีละอย่างนะครับ เล่าพูดไปก่อนเลยนะครับ นึกอะไรได้ก็นั่งเล่าเสร็จก็เอาภาพมาประกอบ ซึ่งบางทีภาพก็อาจจะไม่ต่อเนื่องไม่สัมพันธ์กับเนื้อเรื่องที่เราเล่านะครับ ก็ ใครจะมีเทคนิคในการโพสต์อะไรยังไงก็ แล้วแต่บุคคลเลยละครับ ก็จัดได้เลยนะครับ แล้วแต่ถนัดแล้วแต่คนถนัดนะครับ ของผมนี่ก็นี่เลยง่ายๆอย่างนี้นะครับบ้านๆนะครับ โพสต์ก็ไม่ค่อยจะสวย เราก็ไม่จะรู้เรื่องนะครับ แต่ก็อาศัยความ ต่อเนื่องนะครับ โพสต์ต่อเนื่องเก็บเหรียญมาเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับก็เพิ่มรูปภาพ ไปเรื่อยๆนะครับ ตาม ช่องที่เราต้องการช่องไฟเราก็เว้นไว้เว้นไว้เราจะใส่ตรงไหนบ้างนะครับ ก็เว้นให้ พอดีพอดีพอดีนะครับ แล้วแต่จะใส่ไอคอนอะไรก็ว่ากันไปเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในการเลือกรูปภาพแท็กรูปภาพ ก็ค่อนข้างที่จะใช้งานง่ายนะครับ เร็วเร็วอยู่เหมือนกันนะครับ ในการ แนบรูปภาพ ก็สะดวกนะครับ ใช้งานง่ายสะดวกนะครับ ก็สามารถไปที่เว็บไซต์ของเขานะครับ แล้วก็สามารถกดดาวน์โหลด นะครับ มันอาจจะยุ่งยากนิดหน่อยนะครับ ตรงที่ว่าเราไม่ได้สามารถดาวน์โหลดผ่าน Google Play Store ได้โดยตรงนะครับ แต่เราไปที่เว็บของเขาแล้วก็ต้องยืนยันนะครับว่ารับรองนะครับว่าเรา ยืนยันใช่ไหมที่จะ เอา ไฟล์ที่ไม่มี แหล่งอ้างอิงมาใช้งานอะไรประมาณนี้ในโทรศัพท์ของเรานะครับ ก็ กดไปได้เลยนะครับ ส่วนวิธีการเนี่ยพอดีพี่ชาติแก เขียนบทความแนะนำแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ เชื่อมลิงก์เอาลิงก์มาแปะไว้ใต้คลิป ไว้ให้ด้วยนะครับ กับวิธีการใช้งาน ที่เป็นบทความนะครับ นั่งอ่านดูได้เลยนะครับทำตามขั้นตอนของพี่ชาติได้เลย พี่ชาติก็ค่อนข้างที่จะ พี่ชาติไม่ค่อนข้างนี่พี่ชาติก็โชว์รายละเอียดนะครับทำตามได้ง่าย ๆเลยนะครับ หรือถ้าไม่เข้าใจอะไรจริงๆก็สอบถามเข้าไปได้นะครับ ไม่ว่าทั้งพี่ชาติเองหรือถามผมก็ได้นะครับ ของผมนี่ มั่ว นะครับมั่วจนได้อะไรมาเนี้ยนะครับ ทำไปเอาให้มันจนได้อะประมาณนี้นะครับ บางทีก็ต้องเวลาจะแนะนำบางทีก็ต้องย้อนกลับไปนะว่าเอ๊ะเธอทำอะไรบ้างตรงไหนตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยเพราะบางทีคนเราทำไปแค่ครั้งแรกบางทีไม่จำไม่ได้จำนะครับ มันก็จะต้องย้อนกลับไปดูวิธีว่าโอ้ตรงนี้เจอตรงนี้ต้องทำอะไรบ้างอะไรบ้างนะครับ บางทีมันก็ลืมนะครับเราไม่ได้ทำบ่อยแล้วก็ไม่ได้สมัครบ่อยๆนะครับ ถ้าเกิดมานั่งสอนกันบ่อยๆนะครับ สอนทุกคนการติดตั้งสัก10คนเงี้ยเอาละเริ่มเข้าสมองนะครับ เริ่มจำแล้วนะครับ เพราะว่ามันเริ่มชิน ก็ ประมาณนี้นะครับไอ้ส่วนสีน้ำเงินสีน้ำเงินเนี่ยนะครับ ก็คือเหมือน เห็นน้องแต้วเอามาโชว์นะครับ มันเป็นเหมือนการ ผมไม่ได้แปลภาษาอังกฤษนะ ไม่รู้ว่ามันหมายถึงอะไรครับ เป็นเหมือนการให้รางวัลกับเจ้าของแพลตฟอร์มนะครับ ในการใช้งานนะครับเขาก็จะดึงเราก็จะได้ 95% นะครับ ของ รางวัลที่ได้แล้วก็อีก 5% ก็จะเป็นของเจ้าของแพลตฟอร์มนะครับเพื่อจะเอาไปพัฒนาต่อเพื่อจะเอาไป พัฒนานะครับแล้วก็บำรุงรักษานะครับแพลตฟอร์มของเขานะครับ ก็ ด้านล่างจากที่เป็นไอ้ปุ่มแดงๆนะครับเมื่อกี้นะครับมันก็จะมีที่เป็นแท็กขาวๆนะครับเราตรงเนี้ยเราสามารถใส่แท็ก นะครับที่เราจะต้องใส่นะครับว่ารูปภาพหรือเนื้อเรื่องที่เรา ทำการโพสต์ลงไปเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับอะไรบ้างนะครับ ก็แท็กเนี่ยก็สามารถเข้าไปศึกษาจากข้อมูลของน้องแต้วที่น้องแต้วเขียนแนะนำไว้นะครับว่าแท็กอะไรใช้กับอะไรบ้างนะครับ เราใช้ภาษาไทยก็ใช้แท็กไทยด้วยนะครับเราคนไทยก็ใช้ไทยแลนด์ด้วยนะครับเพื่อที่แน่นอนแหละคนไทยเราก็จะได้หากันเจอนะครับ อันเนี้ยก็คือผม เมื่อก่อนผมจะใช้วิธีการพิมพ์ด้วยGoogle Document นะครับเพื่อที่ ใช้เสียงในการพิมพ์นะครับ ซึ่งมัน ผมจะใช้ PC ในการอัดในการพิมพ์นะครับมันก็ไม่ค่อยจะเสถียรเท่าไหร่นะครับมันก็จะคอยแต่จะเปลี่ยนคำให้ผมเรื่อยนะครับบางทีถ้าอ่านบทความผมแล้วมันคำมันเพี้ยนๆอะไรเงี้ยก็ เนี่ยก็เป็นเพราะโปรแกรมบางทีมันก็จะเปลี่ยนให้เราอัตโนมัตินะครับ ผมก็พยายามตั้งแล้วไม่รู้มันไปจะตั้งได้ตรงไหนก็ไม่รู้นะครับผมก็ตั้งแล้วนะครับยกเลิกไม่ให้มันแบบ ปรับเปลี่ยนประโยคอะไรให้เราอัตโนมัตินะครับก็จะให้มันใช้คำพูดที่เราพูดลงไปเนี่ย พิมพ์แต่มันก็ไม่ค่อยได้แต่พอใช้แอปนี้นะครับ ได้เฉยนะครับก็คือเวลาเราพูดอะไรมันก็จะไม่เปลี่ยนให้นะครับมันก็จะพูดตามที่เราพูดลงไปนะครับ ผมก็จะไปก๊อปกับรูปแบบฟอร์มที่ผมเคยทำไว้นะครับก๊อปมาวางเลยนะครับไปเอาจากในโทรศัพท์ใน Google Document ที่เราทำไว้นะครับมาวางใต้โพสต์นะครับ เราจะทำ อะไรล่ะ แบบฟอร์มแพลตฟอร์มแบบฟอร์มนะครับ เรื่องการติดต่อติดตามเราอะไรเงี้ยตรงไหนอะไรเงี้ยเราก็เอามาวางไว้ใต้โพสต์ของเรานะครับสำหรับคนที่อยากจะติดตามเราทุกช่องทางที่เรามีนะครับก็แนะนำ เราก็ใช้ Document ในการทำนะครับ เอาเมื่อไหร่จะถึงเนี่ยใกล้จะถึงแล้วมั้งนะครับเกี่ยวกับเรื่องแท็ก บางทีอัดไปผมก็โม้ไปเรื่อยยาวไปเรื่อยนะครับบางทีจำไม่ได้หรอกว่าเคยพูดไปแล้วเนี่ยพูดอะไรไปบ้าง ในคลิปที่ทำที่อัดไปอันนี้อัดไปประมาณ2 วันแล้วนะครับ ประมาณวันที่7มั้งนะครับ7หรือ8เนี่ย8นะครับ น่าจะวันเดียวมั้ง นะครับก็คือ ได้รับการแนะนำจากน้องแต้วนะครับ ว่ามี แพลตฟอร์มใหม่ ทางพี่ชาติแกก็โหลดใช้งานเรียบร้อยแล้วนะครับอ๋อไวจริงๆนะครับก็ทดลองใช้งานดู อันนี้ผมก็ใช้แท็กนะครับ ก็พยายามใช้แท็กที่มันเกี่ยวกับเนื้อเรื่องนะครับ ใช้แท็กที่คิดว่าเราใช้แท็กเขาแล้วเนี่ยเขามาอ่านบทความของเราแล้วเขาก็ เปอร์เซ็นต์การที่คนจะมาโหลดมาโหวตให้เราเนี่ยทางไหนที่มันน่าจะต้องใส่นะครับ ตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าผมใส่ได้กี่แท็กนะครับ แต่ถ้าเป็นที่ Steemit นะครับ เรา สามารถใส่ได้แค่ 8 แท็กนะครับ8 คำนะครับก็เลยตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าใส่ได้มากกว่าหรือเปล่านะ ผมไม่ได้ลองด้วยนะครับ ผมก็อาศัย ยืนพื้นไว้ก่อน 8 ครับ ก็ตามที่ ว่านะครับ เราก็ใช้แท็กที่มันเกี่ยวข้องกับบทความของเรานะครับ แน่นอนว่าแท็กไทยแลนด์แท็กไทยนะครับลืมไม่ได้นะครับเพราะเราใช้ภาษาไทยในการโพสต์นะครับแล้วเพื่อนเราก็จะได้หากันเจอด้วยนะครับ ก็ใส่นะครับใส่แท็กบางที่นะครับ เราอาจจะต้อง ใส่ ลูกน้ำนะครับ เขาเรียกอะไร question mark เหรอนะครับ คั่นระหว่าง คำนะครับ แต่ บางแพลตฟอร์มนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับที่โพสต์นะครับ ส่วนใหญ่ก็แค่เว้นคำเว้นวรรคนะครับ ใส่คำหนึ่งเสร็จก็เว้นวรรคคำหนึ่งนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเราไปโพสต์ใน Facebook โพสต์ในเว็บไซต์ของเราเอง เราก็ต้องใส่ sharp นะครับ ใส่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมลงไปนะครับ หรือใน Twitter อะไรเงี้ยเราก็ต้องใส่ sharp เข้าไป เพราะว่า sharp เนี่ยเป็นเครื่องหมายเหมือน ให้ใส่ใช้แท็กนะครับ เป็นแท็ก เป็น แฮชแท็กของเรานะครับ ของบทความเราที่เราจะใช้นะครับ บทความผมส่วนใหญ่ผมจะใช้ S ssudjai นะครับ S ssudjai เป็นเหมือนแบรนด์ไปแล้วนะครับ S ssudjai ก็เหมือนกับว่าชื่อผมสากลแล้วก็สุดใจนามสกุลเอามาต่อกัน ครับ เอานามสกุลขึ้นก่อนเพราะว่านามสกุลผมนี่โหลนะครับ มีเยอะ เพื่อคนจะได้รู้จักนะครับเยอะๆก็ประมาณนี้นะครับในการใช้แท็ก ตรวจเช็คเบื้องต้นนะครับ ความเรียบร้อยของโพสต์เรานะครับ ว่าโอเคพอใจยังประมาณนี้นะครับมันก็จะขึ้นจะโชว์มาให้พรีวิวดูนะครับ หน้าตาที่เราจะกดแล้วก็โพสต์ไปเนี่ยมันก็จะประมาณนี้แหละนะครับ ส่วนใหญ่อย่างที่ผมบอกนะครับ ผมจะใช้วิธีการพิมพ์ด้วยเสียงนะครับ เพราะว่าถ้าใช้งานผ่านโทรศัพท์เนี่ยนิ้วมือเรามันใหญ่นะครับ นิ้วมือผมอ่ะมันใหญ่นะ ถ้ามือผู้หญิงนิ้วผู้หญิงเขาจะเล็กๆนะครับผมก็กดโพสต์ไปเรียบร้อยแล้วก็กดยืนยัน ครับ มันก็จะเล็กๆนะครับ มันก็จะต่างกันโอเค ขึ้นเรียบร้อยนะครับ แต่ว่าอันนี้มันยังโชว์หน้าของพี่สาวผมอยู่ ไปดูกันนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไร นะครับ หน้าตาของโพสต์ของผม ว่ามันก็อาจจะยังไม่ขึ้นโดยทันทีนะครับ ว่าเราที่เราโพสต์ไปอ่ะ มันหน้าตาเป็นยังไง ที่นี่ ผมก็คลิกไปที่โพสต์นะครับ ให้มันโชว์นะครับ นี่นะครับ ก็เรียบร้อยสำหรับการโพสต์ผ่าน Playsteem นะครับ ง่ายมากๆเลย ใช้สะดวกใช้ง่ายนะครับ ยิ่งถ้าเราไปอ่านโพสต์ของเพื่อนนะครับ ถ้าเราขี้เกียจมานั่งอ่านแล้วกดลำโพงนะครับ ฟังเสียงอ่านให้เลยนะครับ ก็สะดวกไปอีกแบบนะ เข้าใจทำตาคนนี้นะครับ ผมก็จะประมาณนี้นะครับ บทความผม เราก็สามารถแชร์ออกได้นะครับ แชร์ผ่าน Facebook นี่นะครับ ผมลองเลยนะครับ แชร์ผ่าน Facebook ส่วนตัวนะครับ เพื่อ ประชาสัมพันธ์เผยแพร่นะครับ ให้เพื่อนๆมา สร้างรายได้เสริมผ่านการโพสต์ นะครับกันนะครับ เพื่อเป็นการออมสินทรัพย์ดิจิทัลนะครับ เอาไว้นะครับ เพราะว่าเรา ต้องมีการเก็บออมเนาะนะครับ เราต้องรู้จักออม ก็ บทความ ที่เราโพสต์ไปนะครับ ก็สามารถสร้างมูลค่าให้กับเนื้อหาของเราได้นะครับ ดีกว่าเราไป โพสต์ ลงตามโซเชียลอื่นๆ แล้วเราไม่ได้อะไรกลับมาเลยนะครับ ซึ่งสำหรับคนที่ไม่ถนัดโพสต์ยาวๆนะครับ โพสต์ยาวๆโม้เยอะๆ เราก็สามารถโพสต์สั้นๆก็ได้นะครับ เล่าเรื่องนะครับ เหมือนเล่า อะไรอะชีวิตประจำวันนะครับ ว่าในหนึ่งวันเนี่ยเราทำอะไรไปบ้าง กันมานั่งนึกแล้วก็เล่าฮะเล่ามาเป็นเนื้อเรื่องนะครับ เหมือนเขียนบทความ เหมือนเขียนเรียงความ นะครับ ลงไปแล้วเราก็ในแต่ช่วงเวลาในวันนั้นๆ เราก็สามารถที่จะ ถ่ายรูปนะครับ เก็บไว้บางช่วงบางช็อตบางเวลานะครับ ที่เราทำกิจกรรมนั้นๆไว้นะครับ แล้วเราก็เอามาแทรกมาเพิ่มเติมกับเรื่องราวในชีวิตของเราได้นะครับ ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับ มันก็มีบางทีคนเราเนาะ ผ่านการเวลาผ่านไปก็ลืมบางทีนึกอะไรไม่ได้นะครับ ก็ย้อนมาดูประวัติเก่าๆของเราได้นะครับ บางทีอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องงานก็ได้นะครับ นี่ผมก็ ลง ไปใน Facebook นะครับ ประชาสัมพันธ์เผยแพร่ให้คนได้รู้จักนะครับ ผมจะไปหาแท็กนะครับ แท็กที่เกี่ยวข้อง นะครับ จะไปคัดลอกแท็ก มาวางนะครับ กับบทความที่ผม โพสต์ไปนะครับ แล้วก็ เป็นแท็กที่เกี่ยวกับเรื่องของการแนะนำการสร้างรายได้เสริมครับ จริงก็ จริงๆไม่ได้อะไรนะครับ บอกตรงๆว่าที่เราทำเราไม่ได้อะไรกันนะครับ เพียงแต่ว่าก็อยากจะสนับสนุนอยากส่งเสริมให้ คนไทยได้รู้จักกับแพลตฟอร์มนี้เยอะๆนะครับ แล้วก็มาทำกันเยอะๆนะครับ เราก็จะได้มีรายได้เสริมเข้ามา ให้กับตัวเองได้นะครับ แล้วอีกอันนึงที่มันได้มาย้อนกลับมาทางอ้อมก็คือในเรื่องของนี่แหละเป็นการสร้างชุมชนเป็นการสร้างองค์กรให้มัน เป็นที่รู้จักเยอะๆ พอรู้จักเยอะๆก็นี่แหละสังคมของการแบ่งปันของ Steemit นะครับ ก็จะมีการแลกกันกดโหวตกด ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ผมก็แชร์ไปเรียบร้อยสำหรับ Playsteem นะครับ เอาขึ้นหน้านี้อย่างเดียวนะครับ นี่นะครับ ก็จะ เวลามีข้อมูลอะไรเขาก็จะแจ้งเตือนเรามานะครับ มาที่ผมครับ ก็ถือว่าเป็นแอปที่ใช้งานง่ายมากๆเลยนะครับ อันหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำนะครับ ให้พวกเรามาลองใช้กันดูนะครับ ก็สำหรับ คลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้นะครับ ในการแนะนำแอป Playsteem ให้พวกเราคนไทยได้ลอง ใช้กันดูนะครับ เพื่อ หารายได้เสริมให้กับเราเองและครอบครัว นะครับ สวัสดีครับ
ไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ แล้วประกอบของผมบัตรคีครับ
ว้า